ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
แหละมันไม่ได้มีอะไรหรอก อืม มันมาบอกว่าในที่สุดเขาก็รับเองเห็นไหมครับทำมาเป็นอวดฉลาดแหมมาแซะบอกว่าผมทำไมอะผมเอา background เป็นพ่อแก่ผมแล้วมันจะหนักหัวใครอะถ้าผมเอาหัวพ่อคุณอะมาตั้งค่อยค่อยไอ้เนี่ยค่อยเดือด ไอคอมเมนต์ที่บอกว่า อะไรนะกาวจัดเอาเสียนเพราะอะไรนะเอาเสียนฤาษีมาไปถ้ากูเอาหัวพ่อมึงอะมาตั้งนะครับมึงค่อยแค้น นะครับอันนี้เสียนพ่อแก่นะครับเออ โอเคป่ะ แซะได้ทุกเรื่องนะครับ เป็นลูกเมียน้อยประถามจริง แซะได้ทุกเรื่อง เป็นลูกเมียน้อยหรือเปล่าถามจริงแซะเก่งเห็นที่อะไรแซะเอ้ยเห็นอะไรแซะได้หมด แซะได้ทุกอย่างแหละอืม ถามจริงๆ จากใจเลย แซะแซะเก่งแซะแซะได้ที่หนึ่งนะครับ อ่ะพอนะฮะเรื่องนี้ได้แสงได้สึกมากเกินไปแล้วแล้วไม่ต้องส่งอะไรให้ผมแล้วนะฮะ ไม่ต้องส่งอะไรให้ผมแล้วนะฮะอย่าส่งนะฮะอย่าส่งนะฮะ ส่งเยอะเหนื่อยขี้เกียจมาแก้ต่างอีกว่าพูดเอาใจให้ได้สติกเกอร์นะครับ โอ้โห เนี่ยเราก็เป็นคนซะอย่างเงี้ย ไอ้นี่เหมือนที่ขุยอันส่งให้ใครเมื่อคืนเลยวะอันเนี้ยคุ้นๆว่ะ ริบบิ้นโปรยปลายเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่ได้โกรธนะพี่ผมฟาดแทนเพื่อนผมเฉยเพราะว่าเพื่อนผมเขาบอกว่าเป็นคนดีแล้วมันเจ็บปวดว่ะอยากเป็นคนเทาๆนะครับถ้าเป็นลองถ้าอยากลองต้อมอยากเป็นลองเป็นคนเทาๆนะให้ลองใช้รองพื้นผิดเบอร์ดู เล่นเวพระเอกมันก็เหนื่อยแบบนั้นนั่นแหละนะครับ เล่นเวพระเอกมันก็เหนื่อยถ้าคุณเห็นว่าผมผิดคุณก็ไปแจ้งความถ้าจะเอาหลักฐานเดี๋ยวผมเอาให้ statement ไม่เคยลบข้อความไม่เคยลบเหมือนต้อมนั่นแหละนะครับและถ้าเกิดคุณมาอ้างอย่างนั้นนะ ถ้าข้อความอะไรมันหลุดออกอ่าผมบอกตรงๆแล้วนะครับว่าใครที่ไปส่งข้อความให้คุณเทพกากๆเขานะครับ ไอเนี่ยหลุดง่ายผมบอกได้เลยนะครับต้อมมันสาวแป๊บเดียวมันเจอมันอ่านเจอบางข้อความอ่ะมันจำได้อยู่แล้วนะครับว่าข้อความไหนคุยอะไรกับกับใครไปเพราะผมเคยสอนกับคุยผมเคยนั่งปรึกษากับต้อมแล้วผมบอกเลยว่าคุยกับสิบคนอ่ะต้อมให้ใส่คำต่างกันไว้สิบประโยค เดี๋ยวมึงก็หลุด มึงหลุดประโยคไหนมาเมื่อไหร่เดี๋ยวสาวถึงตัว กูแนะนำนะใครที่ปล่อยข่าวให้ไอ้กากนะมึงไปสารภาพกับต้อมซะ แล้วมึงก็ขอโทษต้อมซะจบมันหลุดแน่มึงไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวมันก็หลุด สาวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอเพราะว่าต้อมมันคุยกับใครมันไม่เคยลบคอมเมนต์ไม่เคยลบแชท เออ พวกผมคุยกับใครผมพวกผมไม่เคยลบลบแชทนะครับ แล้วผมคุยกับสิบคนผมก็ไม่เคยเปลี่ยนผมก็ประโยคแต่ละคนผมก็คุยไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวสาวถึงตัว ถ้าว่ามึงมีจริงๆอ่ะเดี๋ยวสาวถึงตัวไม่ต้องกลัวหรอกครับ อืม แอบก็แอบไปดิพี่ก็สิ่งที่ผมทำไม่ได้ผิดกฎหมายอ่ะมันก็ได้แค่ปั่นป่วนนั่นแหละพี่ ผมทำผิดกฎหมายตรงไหนแล้วผมพูดเรื่องชาลีแล้วผมได้สติกเกอร์มันผิดกฎหมายข้อไหนอ่ะ มันอาจจะมองเหมือนว่าหาประโยชน์จากเรื่องของชาลี นะครับ แต่ว่าถ้ามันผิดกฎหมายไหมล่ะ การที่ผมได้ผลประโยชน์จากการที่ผมมา react อ่ะ <laughs> เข้าใจป่ะ อืม โอ้ยมันเขาใช้กันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่เวลาคุยกับคนแปลกหน้าน่ะขอโทษครับกดผิด ใครเขาจะไปคุยประโยคเดียวกันซ้ำกันทุกคนแล้วเขาก็คนนี้ประโยคนึงคนนู้นประโยคนึงเขาเรียกว่าประโยคการคุยที่มีลายเซ็น โอ้ยพี่เอ้ย จะต้อมสงสัยแล้วด้วยว่าใครนะครับ เพราะรูปประโยคมันคุ้นๆเริ่มตลบขมวดปมได้แล้วด้วยนะครับ เพราะว่าประโยคเรื่องเรื่องแบบเนี้ยต้อมคุยอยู่ไม่กี่คน ผมบอกเลย พวกผมนั่งปรึกษากันอยู่สามคนอ่ะไม่ต้องกลัวหรอกครับเดี๋ยวถึงตัวครับ ถ้าใครเคยคุยหลังบ้านกับมันอยู่ก็มอบซะนะ ไปคุยกันหลังบ้านสองไปคุยหลังบ้านขอโทษกับต้อมสองคนอ่ะต้อมมันเป็นคนให้อภัยคน อืม ไม่ต้องมาบอกเต้ยก็ได้ไม่ต้องบอกยอดก็ได้ ไปมอบกับต้อมคุยกันหลังบ้านขอโทษขอโพยแค่นั้นแหละอันนี้ไม่ใช่มาไซไม่ไม่ไม่ใช่ไม้นี่นะ อันนี้ไม่ใช่มาไซโคโลจีนะอันนี้พูดความจริงนะบอกก่อนเลยนะ ว่าพูดความจริง ถ้าสิ่งที่กากพูดเป็นจริงนะว่ามีคนคุยด้วย เป็นคนใกล้ตัวต้อมตลบแป๊บเดียวเดี๋ยวเจอแล้วครับ อืมใช่ให้ดูสนุกสนุกนะครับ มันไม่ถึงกับนกสองหัวหรอกพี่มันอาจจะไปหลงเชื่อคารมเขาก็ได้นะครับ มันอาจจะหลงเชื่อเขาก็ได้นะครับนู่นนี่นั่นมันมันต้องยอมรับว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ engagement ไง นะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ engagement ถ้ามันโจมตีคนนึงได้มันก็คิดว่า engagement จะไปตกอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยไง ผมจะบอกว่าผมไม่เคยโจมตีใครแล้วช่องคนดูมาอยู่เยอะที่ช่องผมนะ เห็นผมคนดูแบบ สองพัน เค ไอ้ สองพัน คนพันคนน้องขุยอันขึ้นมาคนดูผมก็ตกลงไปเหลือ สามสี่ร้อย แล้ว ไม่ไม่ใช่ว่าผมทำลายใครได้แล้วคนดูผมเยอะขึ้นนะครับมันไม่ใช่นะครับเขาก็แค่เป็นจังหวะว่าง อืม ไม่รู้ครับต้อมเขาก็เป็นคนใจดีนะ ต้อมเขาก็ไม่เคยคายความลับนะเขาแค่บอกว่าผมว่าน่าจะรู้แล้วนะครับ อืม ต้องให้ต้อมเขาจัดการของเขาเองผมก็ไม่เคยละลาบละล้วงเพื่อนผมนะ ไม่ไม่เอ่ยชื่อนะครับคุณโดนฟ้องมาผมจะเป็นพยานให้เขาด้วยนะว่าคุณมาด่าเขาในห้องผม ผมบอกให้เลยนะผมเป็นคนที่จริงใจนะผมบอกแล้วนะอย่าโยงเอง นะครับอย่าโยงอย่าเอ่ยชื่อใครนะแล้วถ้าเขามาบอกว่า เขามาพูดในห้องเต้ยหรือเปล่าผมจะบอกว่าใช่ครับ user เนี้ยแหละมาพิมพ์ชื่อพี่ในช่องในช่องผม นะครับผมก็ไม่สนับสนุนให้ใครเอามาแขวนในห้องผมนะผมบอกก่อนนะ ผมบอกแล้วนะว่าอย่าโยงนะ <laughs> อย่าเดามั่วอย่าพูดชื่อนะครับ อืม อ่ะ ดุทุกวันแหละผมอะนะครับ มาพูดถึงเวต่อไปที่ชาลีจะเล่นดีกว่านะครับหลังจากวันที่สิบแปดเนี้ยว่าจะอะไรยังไงล่าสุดชาลีชวนน้องๆถ่ายคลิปใช่ไหม เนี่ยมันมันมันเป็นมันเนี่ยมันเรามานั่งเดากันนะครับว่า มันจะไปเวไหนต่อได้นะครับ ไม่รู้บล็อกไปแล้วนะครับไม่รู้หรอกนะครับ บล็อกแม่งหมดอะตอนนี้ไล่บล็อก เอฟ ซี มันอยู่ นะครับมันได้น้อยมันได้แค่ละวันละไม่กี่สิบคนเองนะครับ ปลดบล็อกเข้าไปนั่งไล่คนติดตามมันวันละหน่อยวันละสิบคนยี่สิบคนสิบคนยี่สิบคนอะถ้า TikTok มันไม่จำกัดก่อนก็น่าจะหมดพอดีไม่ต้องดูกูเหมือนกันนะครับสบายสบายไปนะครับวันหลังกูลงคลิปอะไรที่มีรูปชาลีน่ารักน่ารักจะได้ไม่ต้องเห็น ครับปลดบล็อกปุ๊บแล้วก็เข้าไปนั่งไล่บล็อกทีละคนทีละคนสักวันละสิบคนยี่สิบคน ก็เนี่ยก็กดเนี่ยกดปลดบล็อกใช่ป่ะแล้วก็เข้าไปในช่องผู้ติดตามอ่ะแล้วก็กดบล็อกวันละสิบคนสิบคนสิบคน ใช่ ยอดฟอร์ผมลดเหรอช่างมันดิพี่ มันก็ไม่ค่อยสมดุลกันอยู่แล้ว ยอดฟอร์สามหมื่นคนดูสองพัน พี่อย่าไปจริงจังเลยกับยอดฟอร์บางคนกดทิ้งไว้ก็ไม่ได้มาเล่นแล้วก็มี นะครับช่างถ้าจะมีคนดูแค่สองคนลูกกับเมียผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ ไม่สนไม่สนนะผมบล็อกหมดแหละผมถือว่า ถ้าพี่จะมาบอกว่าเป็นแอคหลุมผมไว้ส่องมันครับพี่ก็ไปเพิ่ม engagement เพิ่มความน่าเชื่อถือให้มัน พี่ search ชื่อมันมันก็ขึ้นให้พี่ดูแล้วพี่ไม่จำเป็นจะต้องไปกดติดตามมันเพื่อดูมัน ถ้าพี่เป็นคนที่แบบ ไอ้นั่นจริงๆอ่ะ การที่พี่มียอดคน ติดตามเยอะๆมันทำให้คนที่เข้ามาเห็นน่ะเขาคิดว่าอ๋อช่องนี้มันน่าเชื่อถือนะเพราะมันมีคนติดตามเยอะ อืม ใช่เจี๊ยบคนดูสามล้านคนติดตามสามล้านมีคนดูเฉลี่ยสามหมื่นสูงสุดห้าหมื่น เห็นไหมล่ะมัน balance กันไหมล่ะ เออ ยอดผู้ติดตามมันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือไง ฉะนั้นแล้วพี่ไปติดตามมันก็เหมือนพี่ไปเพิ่มความน่าเชื่อถือให้มันอ่ะ คนที่เขา sensitive เขาไม่รู้อะไรเนี่ยคนที่เขาแบบอ่อนแอเรื่องโซเชียลอ่ะเขาไม่เห็นโพสต์มันปุ๊บเขาเห็นยอดคนติดตามมันเยอะๆเขาก็เชื่อดิว่ามันน่าเชื่อถือเพราะคนติดตามมันเยอะเข้าใจยังเนี่ย เข้าใจสิ่งที่ผมพูดหรือยัง ผมไม่ได้รณรงค์ให้ไปใครไปทำอะไรมันนะแต่ผมบอกว่าผมจัดการตัวผมอย่างนี้ อืม อืม นั่นแหละครับ จะบอกว่ากูชี้ไปแขวนว่ากูชี้นำก็ได้นะกูชี้นำแหละก็กูไม่ชอบอ่ะเล่นกูก่อนอ่ะช่วยไม่ได้ กูอยู่ของกูเฉยๆมาเล่นกูก่อนอ่ะ สนใจหรอกมึงโต้ตอบในวิธีของมึงกูก็โต้ตอบในวิธีของกูแค่นั้นแหละนะครับ แล้วอย่ามาหาว่าช่องพวกผมรังแกก็แล้วกันเวลาทำไม่คิดอ่ะ ไอตอนทำไม่คิดอ่ะ อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วนะครับ ด่าใครแล้วไม่ด่าจะมาด่าสปีกเกอร์มึงบ้าเปล่าสปีกเกอร์นะปากแซบทุกตัวนั่นแหละ ด่าสู้กับใครไม่สู้ดันมาสู้กับคนที่โต้ตอบได้มึงไม่โรคจิตก็ประสาทเสื่อมแล้วจริงๆ อืม ignore แม่งใช่พี่ ignore แม่งเลยจริงๆ ignore มันไปใครสนับสนุนก็แจกไปด้วยนะครับคอมเมนต์เชิงสนับสนุนนะครับ ไม่รู้ผมบล็อกมันก่อนแล้วครับใครสนับสนุนผมก็บล็อกวันนี้นี่อะไรนะ The Boot อะไรเวอร์ชันสองอ่ะเห็นไปคอมเมนต์ชื่นชมมันอยู่มาแจกดอกไม้ผมเมื่อเช้าแจกดอกกุหลาบผมเท่าไหร่ผมบล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาแจกดอกไม้ผมตอนเช้าใช่ไหมเข้าไปเจอคอมเมนต์สนับชมมันใช่ไหมบล็อกนะ ขอบคุณที่ขอบคุณที่สนับสนุนช่องผมนะผมก็เลยแจกตั๋วบินฟรีให้เลยเป็นของตอบแทน นะครับ สนใจหรอกนะครับหลอกให้ตายใจไง เปย์ให้เองเนี่ยไม่ได้บังคับนะเพราะเช้าก็บอกอยู่ว่าไม่ได้ขอไม่ได้ขอ ก็บอกอยู่ว่าไม่ได้ขอไม่ได้ขอ ให้มา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ